สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ เรามาดู สวนของคุณท็อปบ้างนะครับ มาดูวิธีการ เดิน มาดูวิธีการปูผ้ายางนะครับ ดูกันครับก็ดูปูยังไงนะครับ นี่ของสวนของคุณท็อปนะครับ นี่ใช้สายยางแบนนะครับ
ลุงไปไหนลุง
ไอ้ลุงอ่ะ ไอ้ลุงมันไปทำงานตีฝ้าอยู่ บ้านตะเพียวนู่น วันนี้วันที่ 5 นะครับ วันนี้ พฤศจิกายนนะครับ 2565 บริเวณแถวนี้บริเวณบ้านหนองปือนะครับตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เรามา ถ่ายวิดีโอ ยามเช้านะครับ มาดูเขา ปูผ้ายางกันนะครับ ดูว่าเขาปูกันยังไงแบบไหนนะครับ
นี่หลักยังไงจ้อยหลักมันเขาง่ายกว่าอีก นี่ วางกับดินเลย
ดูครับ
จะวางกระดิ่นนั่นดิ
ดูครับเขาใช้ทำอย่างนี้นะครับดู
วางกระดิ่นนี่ก่อน
แล้วก็จะเอาใช้ดินโปกข้างนะครับ ดินโปกข้างเพื่อไม่ให้ลมมันตีขึ้น นี่สวนของท็อปนะสวนของคุณท็อปป่าใหญ่มากนะครับ ประมาณ 30 กว่าไร่ นะครับ ดูครับวิธีการทำกันครับง่ายๆนะครับ ดูเจ้าของสวนครูออกแบบดูว่าลูกน้องทำไม่ถูกใจนะครับ ก็เลย
ผมไปน้องๆเด้อ
ก็เลยขุดให้ดูว่าทำอย่างนี้มันจะคล่อง
ผมเป็นลูกน้อง อันนี้คนเฮ็ดนี่
นี่ค่อมอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ขุดโปกเห็นไหมครับ
แม่นลุง
มันจะตึงพอดีเห็นไหมครับ เวลาเอาตีนสองข้างเหยียบติดกันนะครับ เห็นไหมครับทำตัวอย่างเพื่อนๆคนไหนที่อยากทำก็ทำอย่างที่ คุณท็อปทำให้ดูตัวอย่างนะครับ ผู้มากประสบการณ์นะครับ ทำมานานแล้วนะครับ
ทำมานานจริงๆแล้ว
ทำมาจนทั้งเจ๊งก็เคยมามีมานะครับ ทั้ง มีทุกรูปแบบ
ทำมาจริงๆ เสียลุงไง
เยี่ยม เอาเนี่ย ดึงดึงดึงยาวๆไปเลยให้จอยไปดึงนู่นให้แก
มันหย่อนไหมครับผมมัน
แต่ทำเหมือนคุณท็อปเมื่อกี้ถูกต้องเลยตอนผมเดินมันก็เดินอย่างนี้แหละเอาตีนเหยียบสองข้างแล้วก็โกยถมเลย มันจะได้ตึงเลย มันจะไม่หย่อนอย่างนี้มันยังหย่อนอยู่ เนาะ อันนี้เห็นไหมตึงปึ้งเลยตรงนี้
งานครับอันนี้
ตึงเลย
มันนี้เอาคนละสามม้วนเอาคนละบ้ามือ
คนละสามม้วน
คนละสามม้วนกระแท เออนั่นแหละครับผมดึงผมจะหน่อยนะครับจะเหยียบ แต่ว่าถมอังหางนะจะน้อยก็ได้แล้วขุด
ไอ้ถ้าคุณเดินสายหยุดบ่ยังเนาะ
ใส่บัวครับ เอาตัวนี้ก่อนครับ ถอนก่อน จะได้สวง
ลูกพี่บอกว่าถอนก่อนนะครับเท่าแก่ใหญ่ <laughs> บอกว่าถอนก่อนเหนื่อยแล้วขึ้นมาถอนก่อน ทำงานอยู่นี่ทำแบบฟรีสไตล์นะครับทั้ง เหนื่อยนิดก็ขึ้นถอน
ต้องผูกเนาะ
เราแบ่งหน้าที่กันนะครับ คนหนึงเป็นขุดดินถมคนหนึงเป็นคนลาก ผ้ายาง ทำกันแบบง่ายๆนะครับ อันนี้สวนของคุณท็อปนะครับวันนั้นก็ไปดูการเดินสายยางผ้ายางของ คุณมนตรีลุงมนตรีนะครับวันนี้ก็มาดูของคุณท็อปนะครับ กำลังจะมาแนะนำลูกน้องเดิน ผ้า ยางนะครับคุมร่องนะครับ นี่ก็ลมแรงนะครับนี่ ช่วงนี้ ช่วงเดือนพฤศจิกานี่ก็ลมแรงนะครับช่วงนี้ ทำงานกันเป็นทีมนะครับ ทำงานกันเป็นทีม เพื่อนๆมาติดตามนะครับมาติดตาม ว่า เขาจะปลูกกันยังไงนะครับ เพื่อนๆพยายามติดตามนะครับ เห็นครับเห็นไหมครับเขาจะขุดดินถมสองข้างนะครับเพื่อป้องกันลม ครับเอาตีนเหยียบไปสองข้างนะครับผ้ายางจะได้ตึงนะครับ เห็นไหมครับทำเห็นไหมครับเหยียบตูนะครับเหยียบอย่างเงี้ยแล้วก็เอาดินกบข้างๆนะครับ คนลากก็ลากไปนะครับคน อันนี้ก็ทำไปนะครับลากยาวไประวัง ลมปิว <laughs> เอาไม่ทัน ใจร้อนไม่ได้หรอกเดี๋ยวยิ่งตาลมเป่าออกจากร่องยิ่งทำยากกว่าเก่าอีก นี่ครับ โอ้เขาจะใช้รถไถ ขึ้นใช่ไหม
กบดินขึ้น
กลบ อ๋อ
กบดินถมผ้า
พอทำเสร็จนะครับเขาพอคนทำอย่างนี้ไปแล้วเขาก็จะ ดูครับเขามาทำยังไงต่อดูทั้งนู้นนะครับ คุณท็อปเขาจะใช้ยังไง ไถไอ้กลบผ้ายางเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับพอไอ้เหยียบ แล้วก็ใช้ รถไถค่อม ผ้ายางเลยนะครับนี่ ทำง่ายๆ นะครับ เมื่อกี้ เห็นไหมครับดู นะครับ จากที่ เขาทำเอาดินเอาผ้ายางคลุมนี้ไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ พอคลุมไอ้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอารถไถมา กบโคน กบข้างๆผ้ายางนะครับไถขึ้นเลยโดยที่ไม่ต้องใช้จอบนะครับ ใช้รถไถ กบเอาเลยนะครับนี่ ทำง่ายๆนะครับ สุดยอดจริงๆตรงฝั่งทางนี้ ไถถมไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ยังนะครับตรงนี้ รอ แล้วเขาจะ แล้วทางนู้นเขาก็จะ ย้อนกลับขึ้นมาไถขึ้นทำอย่างนี้ เหมือนข้างฝั่งทางนี้นะครับ ทำง่ายๆนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจก็ ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับทำง่ายๆนะครับไม่ยาก นะครับ แล้วรอดูอีกทีนึงตอนที่เขา กำลังจะไถ กลับมาคืน ตรงนี้เห็นนะครับที่เขาทำเสร็จแล้ว ครับทำเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เขากบผ้ายางแล้วนะครับ กบผ้ายางแล้ว ทำง่ายๆนะครับนี่เขาทำง่ายๆนะครับ ทำแบบสบายๆนะครับ ทำง่ายๆ บางครั้งเขาก็ใช้รถใหญ่นะครับ บางทีเขาใช้รถใหญ่ลากไปด้วยนะครับลากแล้วก็ ไถกบพร้อมเลยปูดึงพร้อมถมพร้อมนะครับแต่อันนี้ รถ ไถใหญ่ไม่ว่างนะครับ เราก็เลยใช้รถไถเล็กมาไถขึ้นถมเอานะครับ ทำงานกันเป็นทีมนะครับ คนที่ดึงผ้ายางก็ดึงไปนะครับคนที่ไถ ขึ้นล่องถมผ้ายางนะครับก็ทำไปนะครับ ทำเป็นทีม เป็นทีมเป็นชุดนะครับ จะมี เมื่อกี้ที่ขับรถไถไปนั่นนะครับ คือ ผู้เจ้าของสวนนะครับ แต่นี้เขากำลัง ดึงสายยางให้แน่นตึงอยู่นะครับ เพราะว่า จะได้ แล้วก็แนะนำคนงานด้วยนะครับ บางทีคนงานก็ไม่เคยทำนะครับ ก็เลย ต้องมาแนะนำการวิธีการทำกันนะครับ การ จะ ก่อนจะปลูกพัดแตงโมก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เป็นขั้นเป็นตอน ก็ไหนจะไถยกล่อง ไหนจะไถล่องเปิดล่องนำใส่ปุ๋ย แล้วก็มาดึง ไหนจะมาทำพื้นที่ให้ร่องให้มันเรียบ ไหนจะมาเดินสายยาง สายน้ำหยด แล้วก็จะมาปูผ้ายาง แล้วก็จะมา ทำที่ว่านี่ครับ แล้วก็จะไถขึ้น แล้วก็จะมาปลูกนะครับก็จะทำเป็นขั้นๆนะครับ เพื่อนๆติดตามนะครับ จะได้รู้วิธี พอเราทำปุ๊บก็จะทำง่ายนะครับ เราก็ไม่ต้องไป หาวิธีว่าทำไงดีว่ายังไงนะครับ แล้วก็ทำ ดูตามคลิปนะครับ ก็ จะ รู้วิธีนะครับ จะทำง่ายนะครับ คนที่ไม่เคยปลูกเลย ยิ่งต้องเรียนรู้นะครับ หรือคนที่เคยปลูกแล้วยังไม่ เคยทำอย่างนี้ก็ลองทำดูนะครับเผื่ออาจจะทำง่ายนะครับ อาจจะเป็นประสบการณ์ ได้อย่างดีนะครับ นู่นกำลังไถมาอยู่นะครับ ตรงนู้นนะครับ พื้นที่ก็ปลูกเยอะนะครับ ตรงนู้น แล้วก็ ตรงนู้นนะครับ เยอะมากเลยนะครับ นะครับ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ติดตามนะครับ จะได้รู้ วิธีการปลูกวิธีการทำแบบใหม่ ๆ นะครับ แต่ละคนก็จะทำไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการถมผ้ายางนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คนถมนะครับ ใช้รถไถ ถมเอานะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ